บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังมาฝากคุณผู้ชม ล่าสุดคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย เปิดเผยว่าขอแสดงความยินดีกับนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมขอให้เร่งรัดในการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต 2568 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน ซึ่งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.เห็นชอบก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยการประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายผลิต ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เป็นประธานต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่เข้ารับตำแหน่งก่อน โดยนายอรรถกรยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว แล้วก็เข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะ และก็รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการจะเรียกประชุมทันทีค่ะ นอกจากนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็จี้ทางรัฐบาล 2 รัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาท ดันเมล็ดพันธุ์คุณภาพควบคู่กับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในส่วนของสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำด้วยค่ะ
คณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีเงิน ค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรชาวนาเนี่ยไร่ละ 1,000 ในรอบที่ผ่านมา 10 ไร่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาวนาในเขตวังทองและเนินปางบ้านผมเนี่ยอยากทราบครับท่านประธานครับว่าในรอบนาปังที่ผ่านมาซึ่งชาวนาขาดทุนยับเยินเนี่ยว่าจะได้ค่าเก็บเกี่ยวหรือไม่ดังนั้นอยากจะฝากประธานถามไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่าให้ออกมายืนยันว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวชาวนาในฤดูกาล นาปังปีนี้ว่าเขาจะได้หรือไม่ได้ถ้าเขาได้เขาได้ดีใจเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนในการทำงานในรอบที่ถึงนี้ถ้าเกิดออกมาแล้วเขาไม่ได้เขาจะได้ทำใจและเขาก็ได้หมดหวังว่ารัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยในการที่เขาทำนาปังในรอบที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ฝากถามฤดูข้าวนาปังที่ผ่านมาที่รัฐบาลจะชดเชยให้ไร่ละ 1,000 บาท 10 ไร่ลงทะเบียนกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ผ่านมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วครับจะได้เมื่อไหร่ครับพี่น้องเกษตรกรฝากถามมาครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ดิฉันขอติดตามเรื่องเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปรังนะคะตามมตินบข.ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทรายละไม่เกิน 10 ไร่ค่ะ ท่านประธานคะจนบัดนี้พี่น้องชาวนาของดิฉันเก็บเกี่ยวข้าวมาแล้วเป็นเวลา 6 เดือนค่ะขณะนี้พี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปังในหลายพื้นที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่ะจึงขอเร่งรัดให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังได้เร่งรีบการจ่ายเงินช่วยเหลือให้ผู้ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปรังให้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรโดยด่วนที่สุดค่ะประเด็นที่2ค่ะท่านประธาน ปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 จนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่บางระกำโมเดลบ้านดิฉันเป็นพื้นที่รับน้ำหลากค่ะพี่น้องชาวนาเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งรีบในการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคมของทุกปีและหากไม่ทันเวลาน้ำหลากจะทำให้ผลผลิตการเกษตรเสียหายทั้งหมดค่ะและวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ราคาข้าวเปลือกก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมค่ะความชื้น 25% ราคาตันละ 5,800 บาทค่ะซึ่งเป็นราคาที่ตกต่ำมากและทุกวันนี้หน้าฝนฝนก็ตกทุกวันทำให้พี่น้องชาวนาของดิฉันเนี่ย ความชื้นสูงนะคะข้าวเปลือกเนี่ยความชื้นสูงทำให้ขายข้าวเปลือกเนี่ยได้ไม่ถึงตันละ 5,000 ค่ะราคาข้าวครั้งนี้ขายแล้วยังไม่ได้ต้นทุนคืนเลยนะคะแล้วพี่น้องชาวนาจะอยู่อย่างไรคะท่านประธานค่ะ ดิฉันเจ็บปวดหัวใจแทนพี่น้องชาวนาค่ะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ราคาที่ตกต่ำยังไม่เพียงพอนะคะยังมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะท่านประธานทั้งปุ๋ยยานะคะตอนนี้ปุ๋ยราคาพุ่งสูงขึ้นถึงกระสอบละ900บาทและกำลังขึ้นเรื่อยๆค่ะและอาจจะถึง 1,200 บาทต่อลูกนะคะยาปราบศัตรูพืชน้ำมันเชื้อเพลิงต่างก็สูงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลค่ะท่านประธานรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่ายขาดทุนหนี้สินท่วมหัวนะคะท่านประธานคะวันนี้ตลาดสดเงียบเหงาค่ะเพราะว่าลูกค้าไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยพี่น้องชาวนาหากขายข้าวในราคาที่เหมาะสมและมีกำไรจะมีเงินทุนหมุนเวียนในมือแล้วก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมทันทีค่ะดิฉันจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งรีบดำเนินการแก้ไขค่ะ1ค่ะสร้างกลไกการตลาดที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเพื่อให้พี่น้องชาวนาสามารถขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่เหมาะสมอย่างน้อยตันละ 10,000 บาทค่ะและ2ควบคุมต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาปุ๋ยยาและน้ำมันให้เป็นธรรมอยู่ในราคาที่ชาวนารับได้ค่ะในวันนี้เราปล่อยให้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนี้ยืดเยื้อมานานแล้วค่ะเป็นวันที่เป็นทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเราไม่ควรจะหลงลืมหรือทอดทิ้งชาวนาไว้ข้างหลังค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ